้อ ดื้อจริงๆเลย หนูบิดขี้เกียจแล้ว คือมากมายค่ะ ดูสิสมุนนอนนะคะสมุนนอนในห้องน้ำ สมุนนอนในห้องน้ำ สมุนนอนในห้องน้ำดูนอน ดูสิดูความตอแหลดูความตอแหลของมัน ดูมันนอนเดี๋ยวอุ้ย ตอแหลมากเลยอ่ะอีหมาลิซ่าดูได้หน่อยเก็บผีหน่อยลูกเก็บปี้หน่อยเก็บปี้หน่อยโป๊เนี่ยโป๊แล้วเนี่ย โป๊แล้วเนี่ยออกสื่อไม่ได้นะคะ ออกสื่อไม่ได้นะคะ ออกสื่อไม่ได้นะคะ สมุนที่ฉันค่ะ สมุนสมุนสมุน สมุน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 อายสมุน มันคือสมุนชื่ออะไรคะลิซ่าเปล่า ชื่อลิซ่า ลิซ่าจ้า หนูชื่อลิซ่าเด้อค่ะ ใส่ข้าวยัง กินข้าวยังลูกกินข้าวยัง กินข้าวยังคะ กินข้าวยังคะถามว่ากินข้าวยังจะเลียทำไมล่ะ กินข้าวยังตอบก่อน กินข้าวยัง ดื้อมากค่ะ อันนี้เร็วมา เอากล้องเร็วๆมานี่มาแล้วจ้ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรหนูชื่อเฮงเฮง หนูชื่อเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงเป็นใคร เฮงเป็นหมาเหรอเปล่า เป็นหมาหนูเป็นพ่อลิซ่า หนูเป็นพ่อลิซ่านะคะ พ่อลูกนะคะ พ่อเฮงเฮง ไอหางกระรอกไอหางกระรอก ไอหางกระรอก ดูดิหางกระรอกอีนี่จิ้งจอกอีสุนัขจิ้งจอกนี่มันคือสุนัขจิ้งจอกนี่คือสุนัขจิ้งจอก นี่คือสุนัขจิ้งจอกอ่ะดูสุนัขจิ้งจอกก่อน สุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า สุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า ไปห้องน้ำอีกแล้ว นางชอบนอนในห้องน้ำนะคะมันเย็นค่ะ มีสุนัขจิ้งจอกเนี่ยสุนัขจิ้งจอกเนี่ยสุนัขจิ้งจอกอ้ายสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก จิ้งจอกเปล่า ร้อนมากเลย ร้อนมาก พอค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ